กระชับฉับไวรวดเร็วทันใจในเที่ยงวันทันเหตุการณ์ ต่อด้วยรายการโจ๊กเกอร์วาไรตี้วาไรตี้จี้เส้น บางกอกกระซิบบัวมายา สูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยในครัวคุณต๋อย ต่อด้วยข่าวสั้น Flash News และละครลมซ่อนรักค่ะ
สวัสดีครับเที่ยงวันทันเหตุการณ์พุธที่
สวัสดีค่ะ
ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับทันเหตุการณ์ใหญ่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมายิง
การติดตามข้อมูลอากาศช่อง สาม ที่เดียวผมบอกแล้ว คุณรู้มากกว่าข่าวพยากรณ์เพราะนี่คือ ทีวีสามร้อยสิบสามสวัสดีครับ
ตำรวจกองปราบปรามร่วมกับตำรวจสภ.อินบุรีจังหวัดสิงห์บุรีรวบสามผู้ต้องหาคดีแก๊งตกโฉนดที่ดินหลังก่อเหตุล่อลวงผู้เสียหายให้ร่วมลงทุนทำธุรกิจไถ่ถอนที่ดินจากธนาคารเพื่อนำมาขายต่อแต่พอตกลงร่วมลงทุนกลับหนีหายไม่สามารถติดต่อได้ จากกรณีที่มีช้างล้มสองตัวที่บริเวณข้างสระน้ำกลางสวนยางพาราบ้านคลองโครกหมู่ที่สิบตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีล่าสุดทีมสัตวแพทย์ประจำพื้นที่อนุรักษ์สองชลบุรีเล็งผ่าพิสูจน์ซากช้างสองตัวเพื่อหาสาเหตุว่าถูกทำร้ายหรือไม่ ธกส.ร่วมกับชาวบ้านเร่งสร้างฝายกักเก็บน้ำในพื้นที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์หลายแห่งเพื่อให้เกษตรกรชาวนาชาวไร่ได้มีน้ำใช้ภาคการเกษตรและอุปโภคบริโภคในช่วงหน้าแล้ง สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปเสนอปรับโครงสร้างคณะกรรมการข้าราชการตำรวจจากเดิมที่มีแต่ฝ่ายการเมืองให้เปลี่ยนมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในปัจจุบันและที่เกษียณอายุราชการไปแล้วเพื่อป้องกันนักการเมืองแทรกแซงการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลเอกสิริชัยดิษฐกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดงาน Bangkok Job and Career Expo สองพันสิบหก ซึ่งกรมการจัดหางานได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยรามคำแหงจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ภายในหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราชมหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากซึ่งมีการรับสมัครงานจากบริษัทชั้นนำกว่า สี่สิบ บริษัทพร้อมตำแหน่งงานมากกว่า แปดพัน อัตรา เมื่อวานนี้นักแสดงจากละครเรื่องท่านชายกำมะลอนำทีมโดยพิมพริมาเฟิร์สภรดาและโอมคณินเป็นตัวแทนจากช่องสามไปร่วมงานแถลงข่าวการจัดงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
คุณผู้ชมแก้ไขนิดหนึ่งนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราบอกว่า Big Surprise เนี่ยจะเฉลยวันพรุ่งนี้ ดูฤกษ์งามยามดีแล้วเปลี่ยนเป็นวันศุกร์นะฮะวันศุกร์นี้ถึงจะเฉลยนะฮะ ขออภัยคุณผู้ชมด้วย คือเราอาศัยความร่วมมือครั้งนี้ทำพร้อมกัน สาม ช่อง ช่อง สิบสาม ช่อง ยี่สิบแปด และ สามสิบสาม ใหญ่จริง รอฟังนะฮะศุกร์นี้ครับ
ค่ะและเส้นทางสู่การปฏิรูปวันนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีประกาศยกระดับการแก้ไขปัญหาภัยแล้งเป็นวาระแห่งชาติแล้วเร่งรัดนโยบายทวงคืนผืนป่ากลับมาติดตามเที่ยงวันทันเหตุการณ์ได้ใหม่วันพรุ่งนี้เที่ยงตรงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ